เปิดแล้วนะครับจะดู
เอาเปิดละ
เอาครับเชฟเชฟระดับมือพระการมา
อันนี้
โอ้ no
บทเหตุโดนแล้ว
โอ้ no โอ้ no no สวัสดีครับนี่พบกับทีมงานช่างนะครับ สเมธไก่โอปีกินเลยครับนี่
งานแรงมากกับแบบซีเลยครับ หาแนวกิน
นี่ครับ เตรียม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 พื้นที่อยู่
แล้วเป็นกับทำงานเนาะ อุ้ยอยากเขาดังมา
บักซุปเปอร์บักซุปเปอร์ ที่ทำก็มีปี๊บ
นี่ครับนี่
มีขวด
ฮะ เอาไปยัง
มีจานนะครับรองน้ำมันแล้วก็เคลียร์ดินขุดหลุม
ยัดเลยยัดเร็ว ทีเด็ดอยู่นี่นี่ทีเด็ด
ขุดหลุมไม่ดีครับ เดี๋ยวไปหาช่างไปหาตะไคร้มามัดขาอยู่
ยัดเข้าไปในท้องแล้วเอานะ งมแน่นอนแต่ว่าจะย่างดู
เอาล้างก่อน
เดี๋ยว
ยัดเข้าไปก่อน
ถึงกระเพราหมดดีทั้งกึนทั้งตับเป็นนั่นแหละ
แล้วก็ยัดขาเขา
เนี่ย
อืม
ครับเก็บทรงเก็บทรง
หยิบส่งไม่ได้
เราจะเอาทางสองร้อยลิตรมาแล้วปีบหัว
เอานั่นไงนั่นอีก หัวคอคอ
ดูเลย
เขาก้างเลย
นะ
เออ
เก็บทรงเก็บทรงกันครับ ต่อไปทำเบิ้งงัวอบปีบครับ
อบอีกยังนี่นี่
อี อีพีต่อไป
เอาเอาเอานกกระจอกเทศนกกระจอกเทศอุปิบเนาะ
เฟืองนี่นี่ ใหม่ยองเฟือง เอาให้มันเขาไหม
นี่ปะปีบแล้วปีบมันหัว
หักมันก่อน หักคอก่อนนะ
ข้างไงเดี๋ยว
เสก เอาขวด เอ้ยขี้ดิน
ใช่ไหมนนเครื่องในเครื่องนี่ติดติด
ไปหาเฟือง
เอา
เอาเฟืองเก่าอยู่ไหนวะ ยัด
วางรีวางรีเดี๋ยวสิ
นี่ได้ปะ
ยัดขวดก่อนไหม
เออ
อันนี้สดเลยวะ
เอาเบื้องต้นเอาเบื้องต้นสุกสิเป็นจังไส
นี่พับ
พอดีพอดี
เอ้พับ
ปีเขา
ยืดขาหลุดสามมัน
อีหยัง
เอ้นั่นแหละ
นี่เราอย่าอย่าแต่มันกลางออกพวก
อืม
มาสั่นบ่ได้บ่ต้องให้มันชิดแห้งดอกให้มันสิบ่สุกให้มันให้มันลงๆจังหน่อย
เอาเบิ่งมาเบิ่ง ว่าสิไหม้หรือว่าสิสุกหรือว่าสิดิบ
ก่อนหนึ่งพอดีน้ำน้ำ
เทใส่เลยนี่เอาใส่ข้างล่าง นี่ครับ
เอามันไปใส่ดอก
เดี๋ยว
ไม่มีโฟมมันของมันเมื่อกี้ เบิ่งครับ
งูปิ๊บงูปิ๊บ
อันนี้ก็บ่เคยลงบ่เคยหยังเลย
<laughs>
บ่เคยคำนวณว่าตัวใดตัวใดยังสิสุกสิใหม่สิพอดี
ปีบกับหัว
มาแล้วบ่ต้องงานหรอก
เอาไปแข่งมาไปหมดเอาหมอไปเก็บนะ
ฮะ ไม่หมดเลย
ครับบัดนี้เราสิขอบแล้วครับ
<laughs> แพมแพมแพม ปีบกับสิขี่สนิมน้อยๆ <laughs> แต่เอาปีบใหม่มันสิอบอะไรครับมันสิคิ้ว
บ่แซ่บ
มันบ่แซ่บมันคิ้วมันคิ้วปีบใหม่ เสียไก่ถิ่มเลยเด้ครับถ้าเอาปีบใหม่นี่
อ๋อเป็นหัวครับ มันสีแบบรสชาติมันสี
แล้วก็เอาดินครับ
อูมามิครับปิด
เอาดิน
ปิดห่วยเบิดครับ สูตรผมนี่บ่ต้องห่วงครับ จะสิเป็นแบบใดผมก็บ่ฮู้กัน แบบว่าตัดความเป็นห่วงออกเลยนะ กันว่ามาระดับนี้แล้วคือว่า หามห่วง
เอาเบิ่ง สิไหม <laughs> สิไหมหรือสิดี
บ่มีไหมรุ่นนี้ มีแต่บ่สุก เดี๋ยวเราค่อยเปิดเช็คก็ได้ครับคันบ่มั่นใจ แต่สิเอาให้มั่นใจเลยว่าเทื่อเดียวนะกับประสบการณ์
อืม
เฮ็ดมาห้าสิบปี ผมเกิดมายี่สิบกว่าปีเอง แต่ผมเฮ็ดมาแต่ในท้องแม่ครับ
ไม่ทุกปิ๊บ <laughs>
บ่ได้ขี้คุยดอก หมู่คักๆ
อ๋อวางเฟืองวางเฟือง
เนี่ยสูตรวางเครื่องผมนั่น ต้องเป็นเทพอีหลีสิวางได้
เฟืองก่อนหนึ่งพอดีครับ
เรื่องเก่าครับเครื่องเหลือหลายครับไก่ก็เหลือหลาย
เริ่มมิ้น เดี๋ยว รู้เรื่องอะไร
เป็นแผ่นๆเลยครับ
โอ้ย
นี่มันสิห่อนดีครับคืออานคือทานน่ะ
สิละอุทำไมฮอนรุ่นอ่ะละอุละอุอ่ะ
เอาต้อง ใส่น้อยๆก่อน ทุกด้านทุกด้าน
ตักเทิงมาใส่นะ ฮะ
คอยใส่หลัง
คุมหลัง
จุดจุด
เอา วางเฟืองวางเฟือง
หางเพื่อนครับจุดออมครับมันสิได้ซุกออมครับ
ชาวนากิจชาวนากิจ
<laughs> วางเฟือง รอลุ้นครับลุ้นลุ้นก็หวยอีกเลยนี่เออ
สร้างมันมาเปิดให้โล อันนั้น
<laughs> หายก็เปิดให้โลดิ
เฮ้ยหนาของอุ่นน้ำ
โอ้ no โอ้ no โอ้ no no
ไม่ไม่
อันนั้นเนอะ
ไม่
เกลียดเสียงเอาอีกโอ้ no โอ้
มาแล้วนะ
no ครับเดี๋ยวเรามาเบิ้งรอมาเบิ้งตอนเปิดครับ
ว่ามันละอู้กัน
เดี๋ยว ได้
เฮ้ยคันนี้ก็ไม่ติดว่ะ ติดมันเห็นท่านนี้มันติดให้โล
ต่อไปก็ใส่เฟืองใส่เทละน้อยครับ
บางๆ
ใส่เทละบ้างเออ
เอ้ยมีเสียงแล้วบ่สุกสุก
ปิบดังนะพี่น้อง เดี๋ยวมีเสียงนะปิ๊บ
ถ้าปีบบ่ดังแสดงว่าปีบบ่หัวครับ
แล้วปิ๊บลอยขึ้นไอ้ปึ้ง
อู้ฮอนแล้วว่ะ
ไก่ยำสั้นนี่พ่อ
โอ้อบอบหนาหนาววันนี้เลยนี่
ดึงดึงมา
อบจากรอยปีบ <laughs>
หัวหมูปิบดีว่ะเดี๋ยว
เนาะ
มันต้องปิดไง
ไก่ เอาทางสองร้อยลิตรเลยมัน
เออ
ได้อยู่คำว่าอบอบอบไก่ง่วง
<laughs> ก็มีหมูหันเฮาหมูอบปีบเออ
เออได้คำว่าทั้งโซลารินหมูพอดีเลยหมู
เนาะ
อืมทั้งสนุกพอดีหมูเสียบใหม่
หอยไว้เนาะ
อืม
เชื่อมเล็กก็เอาไว้
เสียบใหม่เลยเสียบใหม่คุมเลย เอาใส่เฟืองจักสิบก่อน
ปักเล็กเนาะ
เดี๋ยว ครับวิธีการขั้นตอนใส่เฟืองครับ ใส่ทีละน้อยนะครับ
ไป ไปเรื่อยๆครับได้หลาย
เรื่อยๆ
ได้หลายเดี๋ยวมันใหม่แต่มันบ่สุก
โบแมนใส่บึ้ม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  ไก่ออกมาดำเลยครับ
นี่แหละไก่ราคาแพงเนาะไก่ดำเนาะ
<laughs> ดำดำดำเพราะว่ากระดูกผุเนื้อหาย
กระดูกวาบได้อะ เนื้อวาบ
ใส่ไปเรื่อยๆครับประมาณสามสิบนาที
ครับคันยาเอาหอมนี่ต้องให้มันข้นๆอย่างสินะครับ สิมีสูตรเอาหอมนำ มันสิได้บรรยากาศอบเฟือง
ไก่ปีบคือบีบแม่งเดี๋ยววะ วิธีการเอาไก่ออกนะครับเคลียร์ทำความสะอาดข้างๆก่อนนะครับ
ดูก่อนครับว่าสุกไม่สุกครับ
ดมกินแล้วนะครับเออ แต่ว่าคนไงใส่ดี
เดี๋ยว
ออกห่างๆครับ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเวลาเปิดคือมันยังเศร้าหอนอย่างนั้น
มันก็บ่ฮ้อนบ่เซาเด้อ ต้องเคลียร์ที่เราไว้แล้วก็ยกออก ระวังมันลำนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวออกแล้วครับ
โอเคครับ
ตรงใส่ก้มเบาๆครับส่วน
เคลียร์เบาครับ
อุ้ย
จะสุกหรือจะไหม้
นึกจะดิบ
หรือจะดิบมาดูครับ
ว่าว่างั้นว่างั้น
ผมกับว่าผมเนี่ยอกไก่
ไก่มันมันแห้งมันบ่ใหม่ดอกคิดว่าไก่มันมันแห้งบ่ใหม่ดอก
อืม ผมก็ว่าผมเละ <laughs> นี่ก็ว่าดี
ไก่มันน้ำสีอย่างนึงมันมันค่อยไหม้มันสิสุกดีมันถึงมัน
มือหนึ่งไก่อบนี่ผมก็ว่าผมเลย มีตาทิพย์เหรอวะ
สองทะลุปีว่ะ เจ้าหูเบิ่งนำบ่
<laughs> อบจนปีทะลุก็มี
ติดกล่องไหนไหนบ่
กงยังพังไว้ปีกง
อ๋อ
เห็นนี่ว่ากล้องวงจรปิดติดเปิดแล้วนะครับจะดู
เอาเปิดละ
มาครับเชฟเชฟระดับมือพระการมา
อันนี้
โอ้ no
บทเหตุโดนแล้ว
โอ้ no โอ้ no no โอ้ no โอ้ No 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 เอ้ยสวยงามครับ
โอ้ยโอ้ยบอกเร็ว
เออ
ไว้บอกเร็ว
สวยงามครับ
เอ้ย
พอดีครับ ครับเพื่อนครับ
เดี๋ยวเราจะไปสับกินกันนะครับ
ภัตตาคารเล็กพี่บอกเลย
เออคุยคุยได้
ไม่เมื่อไหร่
ดูครับ
เอาของมันใส่มัน
สวยครับสวยหรูครับ
อย่ายางแห้งด้วย
อันนี้เอาเบียร์เลยครับเอาเบียร์มา
ขอ
งัด
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราจะไปกินข้าวแล้วนะครับ สวยงามครับ เมนูไก่อบช่างกล้าครับ สีมือช่างกล้าจะทำการสับแล้วครับ
ดูครับเนื้อนี่โอ้โหสุดยอดครับ พอดีเลยครับนี่
เชฟมอนเชฟมอน
คาเคียงคาเคียง
น้ำจิ้มน้ำซุป เอาน้ำซุปใส่น้ำจิ้มน้อย
เนื้อต้มครับมันนี่พี่น้อง
ๆต้มไก่ก็มี
เดี๋ยวซีซูเทปนี่ อู้ห้อนห้อนห้อน
นี่ครับเอา
อืม
เอาน้ำซุปมาใส่เข่าครับ
ข้าวมันไก่ครับ
เป็นข้าวมันไก่
เอาเคียงออกเคียงออก
อ่ะเสียมึงเสียมึงแซ่บปะ
สับเคียงเอกครับพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวผมสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาคำใหญ่คำใหญ่
สิ่ง
คำยังไงเนี่ย
โมโตเกียวจิ้มแซ่บครับมักดี
เย็ดเองกินเอง เออ เออ งูกัดบ่กัด
ว่ามันเปื่อยอยู่นะ
เอามาสิมึง
ติดกระดูกติดกระดูก อืม เว้ย
มามา
โอ้ยแบต
ใครสนใจครับ
อืม
โอ้ยอย่าได้เมียเนี่ยป่ะเฮ็ดกับโปรเซสบันนี้เนาะ
มาเด้อครับกินข้าวเย็น จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน